สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของไก่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนไก่จะมาแนะนำทุกคนเกี่ยวกับการจัดกระเป๋ามาออสเตรเลียกันนะคะ แล้วไก่ก็จะมาแนะนำทุกคนถึงวิธีการเดินทางตั้งแต่สนามบินถึงบ้านของทุกคนที่ทุกคนเช่ากันอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือนอกเมืองนะ วิธีการเปิดซิมสำหรับโทรศัพท์นะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็จะเป็นการเปิดบัญชีธนาคารนะคะ ทุกคนเรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนะคะ ก็คือการจัดกระเป๋านะทุกคนคือเราจะจัดกระเป๋ากันยังไง ให้มันไม่หนักเกินไปทุกคนนึกออกปะเพราะว่าสายการบินหนึ่งหลักๆ แล้วเขาก็น่าจะให้เราอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลใช่ปะแล้วก็คงไม่มีใครอยากจะซื้อน้ำหนัก extra เพื่อที่จะเอาของจากที่ไทยมาที่นี่ ทุกคนอย่าลืมนะว่าแฟชั่นที่ไทยกับที่เนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน หน้าร้อนที่ไทย แต่ก็ยังเป็นหน้าหนาวที่นี่ หน้าหนาวที่ไทยก็เป็นหน้าร้อนที่นี่ อะไรประมาณนี้มันจะสลับสลับกันไปนะ เวลาเราจัดกระเป๋าเราก็ต้อง นึกถึงเดือนนั้นๆที่เรากำลังจะบินนะคะ มาทำความเข้าใจของแต่ละฤดูในออสเตรเลียก่อนนะทุกคน คือหน้าร้อนเนี่ยของที่เนี่ยมันจะอยู่ช่วงเดือนธันวาถึงกุมภาที่เนี่ยเป็นคริสต์มาสร้อนนะคะ ทุกคนร้อนมากๆ ไม่ได้เหมือนอเมริกา ไม่ได้เหมือนทางยุโรปที่เขาแบบ ก็คือจะมี snow มีอะไรเงี้ย แต่ที่เนี่ยคือร้อน สามสิบเจ็ด สามสิบแปด องศาเลยนะ ที่ออสเตรเลียคือมันแล้วแต่ที่ด้วยนะคะ แต่ที่ซิดนีย์ก็จะประมาณอยู่ที่ สามสิบ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันต่อมานะคะก็คือใบไม้ร่วงทุกคนหรือว่า autumn ฤดูนี้ค่ะ มันจะไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไปนะทุกคน เวลามาก็เตรียม jumper มา ตัวสองตัวก็พอไม่ต้องเอามาเยอะนะคะ ส่วนอันที่สามนะคะก็คือหน้าหนาว หน้าหนาวเนี่ยจะอยู่ที่เดือนมิถุนาถึงเดือนสิงหา เวลาหนาวเนี่ยหนาวมากนะสำหรับไก่ คือมันไม่ได้หนาวมันแบบ เหมือนติดลบนะทุกคน แต่มันหนาวมันเย็นบ้างบางที เพราะว่าอะไรนะเราเราอยู่ที่ไทยมา มันร้อน เวลามาถึงปุ๊บมันจะทำให้เรารู้สึกมันหนาวเกินไป เพราะว่า มันเปลี่ยนทันทีเนอะไหมถ้าใครที่มาก็เตรียมเสื้อ jumper แล้วก็เสื้อหนาๆไว้สักตัวหนึ่งนะคะ ในการเดินทางนะ อันต่อมาก็คือสปริงนะคะทุกคนสปริงเนี่ยมันจะคล้ายๆ autumn คือจะเย็นหน่อย ฤดูต่อไปจากสปริงเนี่ยมันคือ summer เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ค่อยแบบเลื่อนไปหนาว มันก็จะอากาศมันก็จะเพิ่ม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 ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อย่างสำหรับคนที่บินมาหน้าหนาวเลยเนี่ยอาจจะเอาเสื้อกันหนาวตัวเก่งที่แบบค่อนข้างที่จะหนาเอามาไว้ใส่เวลาออกไปข้างนอก ไก่ขอแนะนำเสื้อกันหนาวที่ทุกคนเอามาควรจะเป็นแบบออกแนวผ้าร่มด้วยนะคะ เพราะว่า ผ้าร่มหนาๆของ Superdry หรือว่า North Face หรือว่า Uniqlo อย่างเงี้ยก็ดีนะทุกคนก็คือไปเดินช็อปกันก่อนมาก็ได้ แต่ว่าไก่ไม่รู้ว่าที่ไทยมันจะมีหนาขนาดไหนนะคะ ทุกคนรู้ไหมว่าที่เนี่ยเวลาฝนตกมันตกหนักมากแล้วมันมาพร้อมลม แล้วเวลาเรากางร่มทีหนึ่งร่มเราพลิกกลับไปอีกด้านหนึ่งเลยนะทุกคน หลังจากที่เรารู้ฤดูต่างๆของออสเตรเลียไปแล้วนะคะ ทุกคนก็อยากให้ทุกคนลองพิจารณาเดือนนั้นๆที่ทุกคนกำลังจะบินมานะคะ ว่ามันอยู่ในหน้าไหนเดือนไหนเนาะจะได้ไม่ต้องเอาของเกินความจำเป็นมานะคะ ทุกคน ซึ่งไก่จะมาเข้าเรื่องของเสื้อผ้ากับรองเท้านะ มีไก่มีเพื่อนหลายคนมากที่ตอนมหาลัยหรือตอนอยู่ไทยอย่างเงี้ยเขาใส่เสื้อผ้าอีกสไตล์หนึ่งพอมาอยู่ที่เนี่ยเขาก็เปลี่ยนการแต่งตัว คือกำลังจะบอกทุกคนว่ายิ่งโดยเฉพาะสำหรับสายแฟชั่นนะทุกคนก็คือ ไม่ต้องเอามาเยอะ ถ้าทุกคนเป็นสายแฟชั่นทุกคนต้องชอบช้อปปิ้งใช่ปะคนคิดไหมว่าถ้าทุกคนมาทุกคนจะต้องไปเดินช้อปปิ้งเนี่ยเพราะฉะนั้นยังไงทุกคนก็ต้องซื้อมาอยู่แล้วถูกปะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาอะไรมาเยอะค่ะมาดูที่นี่ก็ได้เพราะว่าที่นี่มันก็จะมีหลากหลายแบบหลากหลายแบรนด์มากๆที่ราคาก็ไม่ได้แพงมากยังไงก็ไม่ต้องเอามาเยอะเอาแค่พอใส่มาก่อนนะช่วงแรกนะคะอันต่อมานะทุกคนก็คือเป็นอันที่สำคัญมากนะคะก็คือเสื้อทำงานบางคนมาหางาน hospitality หางานคาเฟ่หางานร้านอาหารส่วนใหญ่แล้วไปเวลาไป train งานเราจะใส่เสื้อสีดำกันไปนะคะให้ทุกคนหาเสื้อสีดำแขนสั้นไม่ยาวเสื้อเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยเตรียมไว้ติดมาก่อนนะคะเวลาเราไปสมัครงานเวลาเราไปหางานวันแรกเผื่อฟลุกได้จะได้ไป train งานเลยนะคนจะได้มีเสื้อใส่นะคะยังไงพกมาไว้สักประมาณตัวสองตัวมากันเหนียวเนาะส่วนเรื่องรองเท้าไก่จะบอกว่า
ที่เนี่ยร้านรองเท้าเยอะมาก เยอะมากมากมากแบบมากจริง ถ้าทุกคน
มีอยู่แล้วมีอยู่ที่ไทยอยู่แล้วก็พกมาไว้ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะมาซื้อใหม่ ไก่แนะนำมาซื้อที่นี่ก็ได้นะคะเพราะว่าร้านรองเท้าเยอะจริงๆรองเท้าเนี่ยไม่ต้องเอามาเยอะนะคะเอามาแค่แบบเป็นผ้าใบหนึ่งคู่เป็นรองเท้าทำงานหนึ่งคู่แล้วก็เป็นรองเท้าแตะหนึ่งคู่นะคะทุกคนคือไม่ต้องเอามาเยอะเพราะว่ายังไงทุกคนต้องซื้อใหม่จริงๆซื้อใหม่ทุกคนไม่มีใครไม่ช้อปปิ้งมันเพราะว่ามันมันล่อตาแต่ว่าตอนนั้นที่ไก่มาตอนแรกไก่เป็นคนชอบยึดติดอะไรเดิมๆทุกคนไก่เป็นคนชอบใช้สบู่แบบเดิมชอบใช้ยาสีฟันแบบเดิมแล้วมันเลยทำให้ไก่บ้าเวลาตอนที่ไก่มาไก่จำได้ว่าไก่อะชอบใช้สบู่วาสลีนสีชมพูมากๆแล้วไก่ก็แบบ ติดกลิ่นนั้นอะเลยทำให้ไก่ต้องพกมันมาค่อนข้างที่จะเยอะเกินความจำเป็นเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าตอนถึงหน้าหนาวทุกคนทุกคนอยากจะอาบน้ำให้มันไวที่สุดเว้ยการที่ทุกคนใช้สบู่ก้อนหรืออะไรคือไก่เป็นคนติดการใช้สบู่ก้อนมากๆไก่รู้สึกว่ามันสะอาดกว่า ใช้สบู่แบบเจลซึ่งตอนหลังมาพอตอนที่ไก่มาถึงอะไก่ก็ไม่ได้ใช้สบู่ก้อนเลยที่เอามาไม่ได้ใช้เลยเพราะว่ามันหนาวแล้วสบู่ก้อนมันทำให้ผิวไก่แห้งเลยต้องไปซื้อเจลอาบน้ำซึ่งเป็นแบบที่มันมีมอยเจอไรเซอร์อะไรอย่างเงี้ยให้มันเร็วที่สุดอาบให้ไวที่สุดหน้าหนาวปุ๊บจบที่เอามาตอนนั้นก็คือเกินสามสิบอันนี้ไก่ยังใช้สบู่พวกนั้นอยู่เลยทุกคนเชื่อไหมเวลา summer อะไรเงี้ยไก่ก็จะเอามันออกมาใช้เพราะว่า มัน มันหอมแล้วมันก็สะอาดมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะค่ะทุกคนมาถึงเรื่องของกินแล้วก็ยากันนะคะก็คือไก่จะบอกว่าคนที่อยู่ที่ซิดนีย์นะคะทุกคนเรามีไทยทาวน์อยู่ที่นี่นะคะ
ของใช้ของกินมาม่าโจ๊กทุกอย่างมีที่นี่มีขายที่นี่หมดเลยนะคะ แต่ว่า
บางครั้งมันอาจจะไม่ได้มีทุกช่วงแต่ว่ามันมีทุกคนหมายถึงมันน้อยครั้งมากที่ไก่ไปแล้วไก่จะไม่ได้ของที่ไก่อยากได้มาม่ามีทุกรสบอกเลยแล้วก็โจ๊กเนี่ยโจ๊กหมูโจ๊กไก่คนออะไรทุกอย่างมีหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องหอบมาเยอะก็ได้มันหนักเนาะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเวลาทุกคนมาถึงอะทุกคนลองนึกดูดิจะไม่ได้อยากออกไปกินข้าวข้างนอกเลยเหรอจะ เข้าใจไก่ปะจะไม่ได้อยากแบบไปลองไปกินอาหารเกาหลีที่นี่บ้างหรอหรือยังไงนึกออกปะก็เข้าใจนะว่าแบบเออเอามาไว้เผื่อแบบหิวฉุกเฉินกลางคืนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเอามาได้แต่ว่าอย่าเอามาเยอะอย่ามาบ้าคลั่งแบบไก่นะคะมันไม่ดีนี่บอกจากประสบการณ์ส่วนตัวนะประสบการณ์โดยตรงนะเอามาเยอะแล้วมันก็ไม่ค่อยได้กินน่ะเออเพราะฉะนั้นก็อย่าอย่าเอามาเยอะส่วนเรื่องของยานะคะมีหลายคนทักมาถามไก่บอกว่าเออการหาหมอที่นี่ยุ่งยากหรือเปล่าเวลาไปหาหมอเนี่ยถ้าเกิดว่ามีโรคประจำตัวมียาส่วนตัวแล้วถ้าเกิดว่ามีการอุบัติเหตุยาหายของหมดหรืออะไรอย่างเงี้ย จะต้องทำยังไงนะคะคือไก่ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าใครหลายๆคนที่ต้องกินยาประจำนะคะให้คุณหมอประจำตัวของทุกคนนะคะเขียนใบรับรองแพทย์เขียนใบอนุญาตทุกๆอย่างเกี่ยวกับประวัติการรักษาของทุกคนมาไว้เป็นภาษาอังกฤษไว้ก็ดีนะคะทุกคนว่าที่ผ่านมาทุกคนเทคยาอะไรมาแล้วบ้างเวลาไปในช่วงแรกถ้าเกิดว่าในกรณีที่บางคนคุยกับหมอไม่รู้เรื่องหรือว่าไม่รู้จะต้องบอกหมอว่าอะไรให้ยื่นจดหมายเนี้ยให้หมอแทนนะคะแล้วเขาก็จะเข้าใจเองว่าเราเป็นยังไงรักษามายังไงถึงขั้นไหนแล้วอะไรเงี้ยในกรณีฉุกเฉินที่มันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปรักษาที่โรงพยาบาลคลินิกต่างๆเขาจะได้รู้นะคะว่าเรามี condition อะไรบ้างนะทุกคนนะจากที่เราจัดกระเป๋ากันเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็ จะต้องเดินทางไปที่บ้านที่เรา ทำการเช่าไว้ใช่ไหมทุกคนคือไก่จะบอกว่ามันจะมีสองแบบแบบที่หนึ่งเลยให้ทุกคนเข้าไปที่เว็บนาตุ๋ย ดอท คอม ดอท เอ ยู ที่ไก่เคยพูดไว้คลิปที่แล้วบอกเลยคือเว็บไซต์นี้มันครอบคลุมทุกอย่างมากๆเลยนะคะในโพสต์บางโพสต์ของเว็บไซต์นั้นเนี่ยเขาจะบอกเลยว่ารับรับส่งจากสนามบินไปที่บ้านบาบาบาราคาเท่าไหร่ให้ทุกคน add ไปที่ไลน์พี่เขานะคะแล้วก็ติดต่อสอบถามราคาให้เรียบร้อยนะอีกอันนึงนะคะทุกคนที่นอกเหนือจากเว็บนะตุ๋ยแล้วนะสามารถ search Google สำหรับคนที่จะมาซิดนีย์นะคะหรือว่าเมืองอื่นๆลอง search Google ดูนะให้ search คำว่าบ้านคนไทยในซิดนีย์หรือคนไทยในซิดนีย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับคนที่อยู่เมืองอื่นก็ลอง search คำพวกนี้ดูแล้วก็ต่อท้ายด้วยเมืองนั้นๆนะคะไก่
เคยเห็นอยู่แวบๆว่ามันมีของบริสเบนควีนสแลนด์หรืออะไรสักอย่างนะ ยังไงก็ลอง search ดูนะคะ
พอทุกคนเข้าไปในกลุ่มได้แล้วใช่ปะให้ทุกคนไปโพสต์เลยว่ามีใครรับส่งสนามบินไหมคะถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปทักแล้วก็ไปคุยราคาส่วนอีกกรณีหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะนั่ง Uber แท็กซี่อะไรอย่างเงี้ยในในกรณีที่นั่งแท็กซี่นะทุกคนมันจะมีจุดรับผู้โดยสารอยู่ตรงที่สนามบินเลยนะคะส่วน Uber เนี่ยก็จะเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งเลยนะคะแต่ไก่ไม่ชัวร์เรื่องของบัตรเครดิตเรื่องของการตัดเงินสำหรับคนที่มาใหม่นะเพราะฉะนั้นไก่ไม่แนะนำนะคะใครที่อยากจะ เป็นหนีตามกาลิเลโออยากไปเองนี้เนาะเออในกรณีนี้ไก่ว่ามันมันง่ายมากๆทุกคนนึกภาพตามนะไก่จะพูดให้เห็นภาพที่สุดทุกคนออกมาจากสนามบินไปรับกระเป๋าออกมาหาป้ายที่มันเขียนว่าแบบ train มันจะเป็นรูปรถไฟแล้วก็ train แล้วมันก็จะมีป้ายลูกศรชี้ไปเดินตามไปเรื่อยๆเลยค่ะก่อนหน้าที่ทุกคนจะ tap เข้าไปได้ทุกคนต้องซื้อบัตรที่ชื่อว่า Opal Card บัตรนี้ นี่ มันมีสติกเกอร์อยู่ด้วย จะเป็นบัตร Opal Card นี้ทุกคน ซึ่งบัตรนี้นะคะสามารถใช้ได้กับรถไฟ รถราง เรือเฟอร์รี่ หรือแม้กระทั่ง bus นะทุกคน คือบัตรนี้เป็นบัตรที่
สามารถทำให้ทุกคนเดินทางไปได้รอบซิดนีย์เลยนะคะ
เชื่อไหมทุกคน ไก่อะก่อนที่เขาจะเปลี่ยนกฎให้ไปใช้แบบบัตรเครดิต tap ได้อะไก่อะมีทั้งหมด ยี่สิบห้า ใบ บัตรเนี้ยนะ ภายในหนึ่งปีไก่ทำหายหรือว่าลืมทั้งหมด ยี่สิบห้า ครั้งทุกคน ใครจะเป็นแบบไก่ได้ ไก่ <laughs> ก็เลยอยากจะบอกทุกคนไว้ว่าสำหรับคนที่ขี้ลืมแบบไก่เนี่ย ให้ทุกคนอะหาซื้อเคสโทรศัพท์อะที่มันมีแบบ ใส่บัตรได้อะไก่ก็ใช้โทรศัพท์ของไก่อะ tap เอานะคะ ก็คือเลิกใช้บัตรนี้ไปแล้ว ในกรณีคนขี้ลืมแบบไก่นะ โอเค มาเข้าเรื่องต่อ หลังจากที่คนได้บัตร Opal Card แล้วนี้นะคะ เกือบทุกๆ
ไก่ขออัปเดตข้อมูลนิดหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าปีแรกที่ไก่มากับปีนี้มันต่างกันนะคะ คือไก่จะบอกว่าทุกคนสามารถไปซื้อบัตร Opal Card เนี่ยกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรง station รถไฟได้เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ convenient ทุกๆ สาขาเลยค่ะ ก็คือร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะคะ
มันจะมีให้เติมตั้งแต่ สิบ ดอลยี่สิบ ดอลห้าสิบ ดอลสามสิบ ดอลอะไรเงี้ยแล้วแต่เราจะใส่ แต่ไก่ขอเตือนว่าอย่าใส่เยอะเผื่อมันหายนะทุกคน โอเค หลังจากที่ทุกคนได้บัตรนี้แล้วใช่ไหมคะ tap ไปเลยค่ะ ในข้างหน้านะทุกคนมันจะมีป้ายจอสกรีนใหญ่ๆ สอง อัน อันนึงไป City Line อีกอันนึงไปที่ไหนสักที่หนึ่ง ให้ทุกคนเลือกไปตรงที่ City Line นะคะ ก็จะเป็นพวก Central Town Hall ถามพี่เจ้าของบ้านดีๆ คนที่เราจะไปอยู่ด้วยว่าเราควรจะลง station ไหนที่ใกล้ที่สุดสำหรับบ้านเรานะคะทุกคน ก่อนที่ทุกคนจะเดินทางมาที่ออสเตรเลีย โดยเฉพาะซิดนีย์นะคะไก่อยากจะให้ทุกคนโหลดแอปที่ชื่อว่า TripView แอปนี้นะทุกคนเป็นแอปที่ทุกคนสามารถ search เดินทางไปไหนก็ได้ในซิดนีย์ แต่ทุกคนต้องรู้ก่อนว่าทุกคนน่ะกำลังจะขึ้นที่ไหนแล้วก็จะไปลงที่ไหน ทุกคนต้องรู้ชื่อชื่อนั้นนะ
ค่ะทุกคนอันนี้ไก่จะมาสาธิตวิธีการใช้แอปพลิเคชันนี้ให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคนเห็นเครื่องหมายบวกมุมขวาบนไหมกดเข้าไปเลยค่ะทุกคน ในกรณีนี้นะคะ ที่ไก่ใช้แอปพลิเคชันนี้ไก่ใช้แบบเสียเงิน มันก็เลยมี list รายชื่อต่างๆ save เก็บไว้ในการที่ไก่เดินทางไปที่ไหนอะไรอย่างนี้นะ อันแรกทุกคนจะเป็นรถไฟ อันที่สองรถบัสอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ แล้วพอวันที่ทุกคนมาถึง airport เนี่ยก็ search เลยทุกคนเข้าไปที่คำว่า by train นะคะ แล้วก็ไป search by name นะ ทุกคน search เลยว่า international airport นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ search by ทางทุกคนนะไก่จะยกตัวอย่าง Town Hall นะ Town Hall เนี่ยก็คือ station ที่อยู่ตรงกลางเมืองของซิดนีย์เลยนะคะ ก็คือเนี่ยทุกคนจะเห็นปะว่ามันขึ้นมาอย่างนี้เลย พอทุกคนกดเข้าไปอ่ะ make sure นะคะว่าให้กดเข้าไปในที่เลขนั้นๆนะ ที่เข้าไปในแพลตฟอร์มทุกคนเห็นป่ะที่เขาเขียนว่าแพลตฟอร์มหนึ่งทุกคนต้องไปยืนรอรถไฟที่แพลตฟอร์มหนึ่งได้เลยนะคะ ซึ่งง่ายมากๆ หลังจากที่เรารู้ว่าเราต้องไปยืนแพลตฟอร์มไหนแล้วใช่ไหมคะทุกคนทุกคนก็ต้อง double check อีกทีหนึ่งว่าเราต้องเปลี่ยนหรือโยกย้ายแพลตฟอร์มที่ไหนหรือเปล่าอย่างเงี้ย ในกรณีนี้เขาย้ายจาก ยี่สิบสาม ไป สิบเจ็ด ย้ายจาก สิบหก ไป สิบเจ็ด อย่างเงี้ยก็มีนะคะ ต้อง double check กันอีกทีหนึ่งนะว่ารถไฟที่ทุกคนไปเนี่ยเขาให้ไปเปลี่ยนที่ไหนนะคะ
โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่ทุกคนถึงบ้านแล้วใช่ปะไก่อยากให้ทุกคนนะรีบไปเปิดซิมโทรศัพท์ภายในวันนั้นเลย เผื่อว่าเราจะได้หางานหา ที่ไปอะนึกออกไหมทุกคนเพราะว่าโทรศัพท์อะมันสำคัญถ้าเราไม่มีอินเทอร์เน็ตอะในในการเดินทางไปไหนไปเข้าสถานที่ไหนในซิดนีย์เนี่ยค่อนข้างที่จะลำบาก ต้องมีการเช็คอินโชว์วัคซีนอะไรต่างๆนะคะ ในกรณีที่คนมาใหม่เนี่ยไก่อะไม่ชัวร์เรื่องการกักตัวนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนบางคนที่ไก่รู้จักเนี่ยกลับเข้ามาแล้ว ตอนนั้นเพื่อนกักตัวภายทั้งหมด สาม วันไปตรวจโควิดอะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าไก่เคยได้ยินมาว่ากฎการเข้าประเทศเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนไปดูตรง airport ไปอ่านดีๆ เห็นเพื่อนไก่บอกว่าเขาจะให้ใบแจกใบทุกคนหลังจากที่คนถึงแล้วนะคะ ว่าทุกคนต้องทำยังไงกันบ้าง บางคนกักตัว เจ็ด วันนะคะ ไก่ไม่ชัวร์เรื่องกฎตอนนี้นะว่ามันเป็นยังไง คนก็ไปอ่านรายละเอียดในกระดาษที่เขาระบุไว้ ให้เรียบร้อยนะคะ เรื่องเรื่องการเปิดซิมก่อน การเปิดซิมมันจะมี สอง แบบแบบ prepaid กับแบบ plan แบบ prepaid เนี่ยจะเป็นเหมือนที่ไก่ใช้อยู่ อย่างที่ไก่เคยบอกไปว่าไก่อะใจมาอยู่ที่เนี่ยแค่หนึ่งปี เพราะฉะนั้นไก่ก็เลยไม่อยากที่จะไปใช้แบบรายเดือนให้มันเสียเงิน เพราะไก่กลัวว่าไก่จะใช้อินเทอร์เน็ตเกินไปแล้วมันจะต้องเสียเงินเพิ่มอะไรเงี้ย ไก่ก็เลยเลือกใช้กรณีแบบ prepaid นะคะเนี่ยเหมือนเติมเงินที่ไทยเลยทุกคนแล้วมันก็ดีกว่าสำหรับไก่ไก่ว่ามันประหยัดกว่า เพราะว่าไก่ใช้แบบเดือนละ สามสิบ เพราะที่บ้านมี Wi-Fi ที่ทำงานมี Wi-Fi อย่างเงี้ยแบบรายเดือนทุกคนเขาก็จะจ่ายตกอยู่ที่เดือนละ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ประมาณนี้ ยังไงก็ให้ทุกคนไปเลือกดู ในกรณีที่ทำแบบรายเดือนจ่ายแบบรายเดือนไก่คิดว่าทุกคนต้องโชว์วีซ่าแล้วก็ต้องโชว์บัตรประชาชนพาสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยเป็นเอกสารเดียวกันกับตอนที่จะไปเปิดธนาคารเลยยังไงก็พยายามไปทำให้มันเสร็จทุกอย่างภายในวันเดียวก็น่าจะดีกว่านะคะ จะได้พกทุกอย่างไปทีเดียว จากที่เปิดซิมเสร็จแล้วเนี่ยให้ไปเปิดบัญชีค่ะ หลังจากที่เปิดบัญชีอ่ะทุกคนถามว่าธนาคารอะไรดีที่สุดเลือกเลยทุกคนเพราะว่ามันเหมือนกัน แต่สำหรับไก่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไก่คิดว่าคนไทยใช้แบงค์ที่ชื่อว่า Commonwealth Bank เยอะนะคะ ไก่ก็ใช้แบงค์นี้อยู่นะคะ แล้วมันก็ใช้สะดวกสบายง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็เวลาไปนะคะ ไปถึงทุกคนสามารถเดินไปบอกเขาได้เลยว่าเปิดแบงค์ใหม่สำหรับ student ก็จะขอใบขับขี่ทุกคน Photo ไอ ดี Passport แล้วก็ ซี โอ อี นะคะ ซี โอ อี เนี่ยมันจะเป็นใบที่ทุกคนจะได้จากโรงเรียนที่โชว์หลักฐานว่าทุกคนนะมาเรียนจริงๆ เป็น student visa จริงๆ ตั้งแต่ปีไหนถึงปีไหนอะไรประมาณเนี้ยทุกคนเพราะว่าในกรณีที่ทุกคนยังไม่เปิดเทอมอย่างเงี้ยทุกคนก็ไม่สามารถที่จะโชว์ student card ได้นึกออกไหมมันก็เลยต้องโชว์ตรงนี้แทนนะคะ ยังไงก็ให้ทุกคนลองพกพกไอ้พวกเอกสารส่วนตรงนี้ไปให้หมด ไม่ยากนะคะ ทุกคนเขาก็จะถามทุกคนว่าบัตรเครดิตแบบกี่เดือน กี่ปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฝากเงินเข้าไปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรยังไงสามารถถามที่ใต้คลิปได้เลยนะทุกคน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ ทุกคนยังไงเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ